สวัสดีครับ ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube วันนี้อยู่ที่โรงแรม Miracle Grand นะครับ ก็มาพักพอดีพรุ่งนี้จะมีไฟเช้าที่ดอนเมืองนะฮะ ก็ มาพักรอขึ้นเครื่องครับ เดี๋ยวมารีวิวอัปเดตห้องกันครับที่ Miracle Grand ครับ ตรงนี้ก็ด้านในห้องนะครับ ก็จะมีประตูก็จะมีลูกกุญแจมีที่งับนะครับ แล้วก็มีที่ล็อกเพิ่มนะครับตรงประตู ส่วนตรงนี้เป็นเตียงครับ พื้นห้องเป็นพรมนะครับ ตู้เสื้อผ้าแบบเปิดนะฮะ ก็มี ชุดคลุมอาบน้ำให้ด้วยนะครับ ใช้คีย์การ์ดนะครับ มีรองเท้าเดินในห้อง มีตู้เซฟนะครับ มี อันนี้รู้สึกจะไม่มีปลั๊กไฟหัวเตียงนะครับ จะขาดไปก็ปลั๊กไฟหัวเตียงนะครับ เอ๊ะ มีด้านหลังหรือเปล่า อ๋อ มีปลั๊กไฟครับ มีปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้นะครับ มีปลั๊กไฟหัวเตียงนี่จะสะดวก ในการชาร์จนะครับ กระเป๋าผมก็วางอยู่ตรงประตู แล้วก็ตรงนี้มี ทีวีจอแบนใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีโต๊ะนั่งทำงาน หน้าต่างนะครับ ไม่มีระเบียงนะครับ เป็นหน้าต่างแบบปิด มี โซฟาตรงนี้มีโต๊ะนั่งทำงานนะครับ แล้วก็ มีโทรศัพท์ติดต่อ มี กระดาษทิชชู่ มี ปฏิทินให้ชมนะครับ อันนี้มองกลับมาที่ ด้านเตียงครับ หน้าต่างตรงนู้นเนี่ยจะมองเห็นถนนวิภาวดีแล้วก็โทเวย์นะครับ ทำเลที่ตั้งตรงนี้ก็สะดวก สำหรับใครที่จะพักแล้วไปดอนเมือง นะครับ นี่ห้องน้ำครับ มีอ่างล้างหน้านะครับ มี แปรงสีฟันนะฮะ มีสบู่ก้อนนะครับ มีอ่างอาบน้ำ ตรงนี้ถ้าจะเปิดขึ้นมาก็จะเห็นวิว โทเวย์นะครับ ครับ เขาไม่มีสายฉีดครับ เป็นห้องน้ำรุ่นที่ไม่มีสายฉีด ฝักบัวครับ มีผ้าม่านกั้นน้ำกระเซ็น แล้วก็ตรงนี้มีราวตากผ้านะครับ ราวตากผ้าในโรงแรม ที่แบบดึงได้นะฮะ หลายคนอาจจะไม่รู้นะฮะ นี่ครับ ก็สามารถเอาผ้าเอาอะไรมาตากได้ นะฮะ ผ้าเช็ดตัว นี่ก็ตากได้นะครับ เป็นราวตากผ้า นะฮะ ส่วนใหญ่อาจจะตากพวกกางเกงในอะไรพวกนั้นนะฮะ ตรงนี้มีโต๊ะเครื่องแป้งครับ ไว้สำหรับ แต่งองค์ทรงเครื่องครับ ไดร์เป่าผมอยู่ไหนดาวพิษครับไดร์เป่าผมอยู่ตรงกลางครับ ตู้เย็นก็จะมี นี่ครับชุด กาแฟชานี่ทานฟรีครับ มีกาต้มน้ำนะฮะ มีตะเกียบให้ด้วย อันนี้มี เหล้ามีอะไรนะครับ พร้อมกับแกล้ม แต่นี้ไม่ฟรี อันนี้คิดตังค์นะครับ แล้วก็ มาดูตู้เย็นครับ ก็นี้มีมินิบาร์นะครับ มินิบาร์ พวกของนี้เสียตังค์ครับ ยกเว้นน้ำที่เป็นตาโรงแรมนี่ อันนี้ complimentary ครับ ทานฟรีนะฮะ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยเสียตังค์ ที่โรงแรม Miracle เนี่ย ถ้ารู้สึกว่า ของตรงนี้จะราคาสูงหรือยังไงเนี่ย ด้านล่างเนี่ยลงลิฟต์ไปนะครับ เขามีขายจนถึง5ทุ่มแต่เช้าจนถึง5ทุ่ม จะเป็นคล้ายๆซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆ ขายตามราคาปกติไม่มีชาร์จนะครับ ของเครือโรงแรม Miracle นี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์นี้นะฮะ สามารถ ใครอยากทานพวกอะไรเงี้ย ก็ลงไปซื้อด้านล่างนะครับ ราคาปกติ เดินทางมาถึงครับกินน้ำนะฮะ เราพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ ก็มาพักที่นี่พรุ่งนี้จะบิน ที่ดอนเมืองแต่เช้าครับไปภาคอีสาน สวัสดีครับ
นี่ครับด้านล่างเขาก็จะมีมินิมาร์ทขายราคาปกตินะฮะ6 โมงเช้าถึง5 ทุ่มนะฮะไม่มี service charge เนี่ยเขียนไว้